เปิดรายชื่อดาราที่เคยไปดูดวงหรือสนิทสนมกับแอนนิต้าโปเมสหมอดูชื่อดังที่สุดในตอนนี้จาก เดอะโกสท์ ตอนทำไมดูเป็นคนดีจังเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาแม่นมากจนดาราต่อคิวดูดวงด้วยเพียบเรียกได้ว่าชื่อของหมอดูแอนนิต้าโปเมสกำลังเป็นที่โด่งดังเป็นอย่างมากหลังถูกโยงจากกรณีคุณปอยเดอะโกสท์ที่ได้ไปพูดในรายการเดอะโกสท์ตอนทำไมดูเป็นคนดีจังและโหนกระแสเรื่องการที่เธอนั้นถูกขโมยดวงซึ่งต่อมาพบว่าแอนนิต้าโปเมสแท้จริงแล้วเป็นหมอดูที่ดาราหลายคนไว้วางใจเลือกให้ทำพิธีต่างๆและมีคนไปดูดวงด้วยบ่อยๆนั่นเองซึ่งทางนี้ก็ได้มีภาพของอ้ำพัชราภาและเอสุภชัยไปร่วมงานบวงสรวงของแบรนด์อาหารเสริมแบรนด์หนึ่งและอ้ำก็ร่วมทำพิธีกับ ซี อี โอ ของแบรนด์โดยที่มีแอนนิต้าโปเมสคอยทำพิธีอยู่ข้างๆต่อมาเป็นภาพของไก่วรายุทธที่ดูจะสนิทสนมกับแอนนิต้าโปเมสมากเป็นพิเศษโดยมีภาพที่ไก่แต่งตัวเป็นตัวพระรำบวงสรวงในงานและมีภาพที่ไก่และแอนนิต้าโปเมสไปทำบุญด้วยกันหลายครั้งในหลายสถานที่รวมไปถึงเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไก่วรายุทธและแอนนิต้าโปเมสยังได้ไปทำบุญเสริมดวงด้วยกันที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยอีกด้วย ต้นหอมศกุนตลาถือเป็นคนที่ทำให้ชื่อของแอนนิต้าโปเมสโด่งดังขึ้นมาจนแอนนิต้าได้รับฉายาว่าหมอดูต้นหอมโดยที่ต้นหอมได้ไปออกรายการแฉเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าปกติตนไม่ใช่สายมูแต่เป็นคนที่ชอบดูดวงว่ามีอะไรบ้างกระทั่งมีคนแนะนำให้ไปดูหมอดูที่มีการทายอนาคตแบบระบุช่วงเวลามาเลยเริ่มต้นจากที่หมอดูถามว่าต้นหอมนับถือศาสนาอะไรต้นหอมบอกว่าตนนับถือคริสต์หมอดูบอกว่าดวงไม่เปิดนะไปดูหมอที่ไหนก็เพี้ยนพร้อมกับหมอดูทักว่ารู้จักคนชื่อกวางไหมต้นหอมรู้สึกว่าไม่แม่นแล้วเพราะไม่รู้จักใครที่ชื่อกวางจากนั้นหมอดูก็ทายเรื่องเนื้อคู่ระบุห้าลักษณะแบบตรงๆและบอกว่าตอนนั้นรวยมากเป็นต่างชาติแต่ก่อนจะได้เจอเนื้อคู่ต้นหอมต้องได้เจอกับคนชื่อกวางก่อนจนกระทั่งต้นหอมไปเกาหลีก็ได้เจอกับกวางเดอะเฟสทำเอาต้นหอมตกใจในความแม่นเป็นอย่างมากจากนั้นต้นหอมก็ได้เจอผู้ชายในห้าลักษณะตามที่แม่หมอทำนายมาทั้งหมดเวลาทำนายจะใช้การฟังอะไรสักอย่างต้นหอมเคยแนะนำหลานที่มาจากอเมริกาและเพื่อนหลานไปดูกับหมอคนนี้และหมอดูสามารถทำนายได้เรื่องการย้ายที่อยู่หรือแม้แต่สุขภาพของพ่อเพื่อนได้อย่างแม่นยำนอกจากนี้ต้นหอมยังเคยพูดในอีกเทปเกี่ยวกับการดูดวงกับแอนนิต้าโปเมสว่าหมอดูเคยทักเพื่อนดาราว่าให้ไปดูที่ที่สมุยทั้งที่เพื่อนดาราคนนี้ไม่มีที่ที่สมุยที่ดินนี้เป็นของตาโพแต่ตาโพตายไปแล้วจนกระทั่งวันหนึ่งเพื่อนดาราคนนี้โดนน้องสาวบอกให้ไปดูที่ที่สมุยและพบว่าเจ้าของที่ดินคือลูกสาวของตาโพและตาโพก็ตายไปแล้ว ดีเจดาด้าก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เคยพูดในรายการแฉว่าตนเคยไปดูหมอกับแอนนิต้าโปเมสซึ่งดาด้านับถือศาสนาอิสลามเวลาดูดวงจะดูดวงไม่แม่นจนกระทั่งวันหนึ่งได้ไปดูดวงกับแอนนิต้าและแอนนิต้าก็ทักดาด้าในเรื่องที่ไม่มีใครรู้มีแต่คนขับรถที่รู้ทักในสิ่งที่เป็นความลับในสิ่งที่ดาด้าไม่เคยบอกใครหรือกระทั่งเรื่องธุรกิจที่ทักชื่อของลูกน้อง ต่อมาทางด้านมดดำคชาภาบอกว่าต้นหอมพูดในรายการขนาดนั้นทำให้มดดำก็ไปดูและไม่ใช่แค่มดดำแต่พิธีกรแฉทุกคนไปดูหมดทั้งมดดำน็อตวรฤทธิ์บุโกะซึ่งมดดำบอกว่าที่ไปดูด้วยแทบไม่ได้อะไรเลยได้เสียเงินอย่างเดียวส่วนค่าครูหนึ่งชั่วโมง หนึ่งหมื่น บาททางหมอดูไม่ได้เรียกมดดำเป็นคนให้เอง นาบฉัตรธนันเคยไปดูดวงกับแอนนิต้าโปเมสซึ่งนาบก็ยอมรับว่าการดูดวงกับแอนนิต้าเป็นศาสตร์แม่มดเป็นวิธีดูกากชาติสำหรับไพ่แม่มดมีใบเซอร์จากต่างประเทศซึ่งนับยอมรับว่าค่อนข้างแม่นมากๆเพราะหมอดูสามารถทักเรื่องที่พี่สบายเจ้าที่ที่ออฟฟิศที่ไม่มีใครรู้มาก่อนหรือกระทั่งใบ้หวยแบบแม่นๆกับแพทณปภาแต่นับก็ไม่ได้ไปดูอีกเพราะยอมรับว่าราคาค่อนข้างแรงและนับก็มีหมอดูประจำตัวอยู่แล้ว